สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคน วันนี้พบกับยายนาวเห็นไหมคะ วันนี้ถึงเวลาแล้ว ที่เราต้อง ดูแลต้นชวนชมของเพื่อนๆนะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาทำการเปลี่ยนดินให้กับต้นชวนชม เปลี่ยนกระถางให้กับต้นชวนชม ต้นชวนชมของยายนาวมีอยู่หลายต้นนะคะ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแต่วันนี้ยายนาวเลือกต้นนี้มาก่อน เห็นไหมคะ ขยับมาดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ น้องเขาจะดอกดกมากๆ แต่ ดูเหมือนว่า ดอกเขาจะเหี่ยวนะคะ ดอกเขาจะเหี่ยวเหี่ยวนะคะ ถึงแม้จะรดน้ำไป ดอกเขาก็ยังเหี่ยวอยู่ เป็นเพราะว่า สังเกตค่ะ สังเกตนะคะ สังเกตดูก้นกระถางนะคะเพื่อนๆ รากโผล่แล้วค่ะ รากจะโผล่ออกมาแล้วเป็นปีแล้วค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนกระถางแล้วก็ กระถางเขาจะเล็กแล้วนะคะเพื่อนๆ กระถางเขาจะเล็กแล้วก็กินอาหารไม่เพียงพอดอกก็จะเล็กเห็นไหมคะ ดอกดกแต่ว่ายังเล็กสีก็ยังไม่สดสวย สีก็ยังไม่สวย สีก็ยังไม่งามนะคะเพื่อนๆ เราจะทำอย่างไรให้ต้นชวนชมของเราสมบูรณ์ณที่นี้นะคะเพื่อนๆ เราก็มาทำการเปลี่ยนดิน และเปลี่ยนไซส์กระถางให้กับชวนชมนะคะ เพราะว่าชวนชมต้นนี้ดอกดกมากๆ แต่ว่าดอกยังเล็กแค่แกนเรานะคะ อุปกรณ์ของเราในช่วงหน้าฝนนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็จะ ต้องมีติดบ้านไว้นะคะ ทุกคนทุกบ้านต้องมีนี่ค่ะ กันเชื้อโรคเชื้อรา เวลาเราตัดยอดทดยอดแต่งกิ่งนะคะ ปูนนะคะ ปูนขาวหรือว่าปูนกินหมากนั่นเองค่ะ เอาไว้แปะเวลาเราตัดยอดแต่งกิ่ง เชื้อโรคเชื้อราจะไม่ได้เข้าไป สู่ต้นของชวนชมของเรานะคะ เพื่อนๆให้มีปูนนะคะ อุปกรณ์ของเราวันนี้มีนี่ค่ะ มีดนะคะ มีดต้องคมนะคะ เวลาตัด ยอดหรือว่าตัดรากเขาออกนะคะ แต่งรากเราก็ต้องได้ทำนะคะ ก็คือ การเปลี่ยนดินของยายมะนาว ยายมะนาวจะผสมดินวันนี้ก็มีนี่ค่ะ ใบก้ามปูนี่ค่ะ ใบก้ามปูที่หมักแล้ว แล้วก็มีนี่ค่ะ เป็นนางเอกให้ยายนาวนะคะ นี่ค่ะ มูลของเป็ดนะคะ มูลของเป็ดจะเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาหมักหมมมานานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ จะเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่คือมูลของเป็ดนะคะ ที่ยายนาวเอามาจากคอกของเป็ดของยายนาวนะคะ ยายนาวก็จะมานำมาผสมนะคะนำมาผสมนี่ค่ะ ตรงนี้แล้วก็ดินนะคะอ้อแล้วลืมไปนะคะ กระถางทรงนี้นะคะ กระถางทรงนี้กระถางแบบนี้นี่ค่ะโฟมมีไว้ทำไม มีไว้รองก้นกระถางหรือว่ารองด้านในกระถาง เพราะว่ากระถางทรงนี้กระถางแบบนี้เขาจะมีรูนี่ค่ะ มีรูเดียวนะคะ ต้นชวนชมถ้าระบายน้ำออกไม่ได้ ออกไม่ดี ถ้าเราใส่ดินไปเลย ทีนี้เขาจะระบายน้ำไม่ค่อยดีนะคะ เพื่อนๆ เราก็เลยนำลังโฟมแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนำลังโฟมแบบนี้นี่ค่ะ มาหักเป็นก้อนๆนะคะ แล้วเราก็วางลงไปอย่างนี้ ถ้าใช้อย่างอื่นได้ไหมใช้ได้ค่ะ เป็นถ่านเศษถ่านหรือว่าเศษหินอะไรก็ได้นะคะ แต่จะไม่ดีเท่ากับโฟมนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า เวลาเรารดน้ำไปปุ๊บ น้ำก็จะระบายลงไปสู่โฟมนะคะ โฟมก็จะค่อยๆซึมลงไปสู่ก้นกระถาง จะไม่ต้องทำให้น้ำในกระถางของเราขังนั่นเองค่ะ เพื่อนๆ ดีมากๆสำหรับการที่เรานะคะ รองก้นกระถางด้วยลังโฟม ทำไมรอง เพราะว่าเรากลัวน้ำขังในกระถางและทำให้กระถางชวนชมของเราเน่า เพราะว่าก้นกระถางจะไม่เป็นรูเหมือนนี้เนี่ยค่ะ จะไม่มีรูเยอะเหมือนรูก้นกระถางพลาสติกอย่างนี้นะคะ เราก็เลยต้องรองก้นกระถางไว้เผื่อเขาจะระบายน้ำได้ดีนั่นเองค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มปรุงดินก็คือยายนาวจะนำนี่ค่ะ มูลของเป็ดลงไปนะคะ นี่ค่ะ ดูตรงนี้เลยนะคะ มูลของเป็ดจะเป็นก้อนๆใหญ่ๆอย่างนี้เราก็ใช้เสียม ยายนาวทำให้ดูแบบสดๆเลยนะคะเพื่อนๆทำให้ดูเลยว่ายายนาวทำอย่างไร กับการปลูกต้นชวนชมก็มี นู่นค่ะ ต้นใหญ่ๆอยู่ข้างหลังนู่นค่ะ งามมากๆ มูลของเป็ดนะคะยายนาวก็จะใช้เนี่ยค่ะ แล้วก็ ใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆนี่ ใบก้ามปูก็คือเป็นนางเอกเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นนางเอกของ ชวนชมนะคะ จะเป็นดินที่ดีแล้วก็ย่อยสลายมาเป็นปุ๋ยให้เรา ได้ดีมากๆนะคะ ก็คือใบก้ามปูเราก็นำดินที่เราซื้อมาจากตลาดผสมลงไปอีกนะคะ ถามว่าเราใช้ดินแต่ของตลาดได้ไหมได้แต่ยายนาว สำหรับยายนาวนะคะ ก็ดินใบก้ามปูที่ยายนาวซื้อมานะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ใบก้ามปูจะน้อยนะคะเพื่อนๆยายนาวจะมาผสมเองจะมาผสมอีกนะคะเพื่อนๆยายนาวก็จะใส่มูลของสัตว์ ที่ยายนาวมีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ จะมีลักษณะแบบนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยใบก้ามปูจะเยอะนะคะ แล้วเขาก็จะย่อยสลาย นะคะ ให้กับ ต้นชวนชมของเราได้ดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ นะคะ จะเป็นดินที่ดีมากๆนะคะ ดินดี ดินดีต้นไม้เราก็จะติดดอกออกดอกดีนะคะ เพื่อนๆต้นไม้ของเราก็จะงามค่ะ นี่ค่ะ ผสมได้ขนาดนี้ ถือว่าโอเคแล้วค่ะเพื่อนๆ ยายนาวก็จะเติม นี่ค่ะเติมดินลงไปอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ลองกระถางแบบนี้นะคะ เราก็จะมาถอดกระถางขึ้นเลยนะคะทุกคน เราก็จะมาถอดกระถางต้นชวนชมขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห สมัยก่อนยายนาวใช้ถ่านนะคะรองก้น ไม่ให้ นี่ค่ะ ดินแน่นมากๆนะคะใช้ถ่านนึ่งข้าวรองก็ได้นะคะทุกคน1 ปีแล้วค่ะรากเกือบทะลุแล้วนะคะ เมื่อก่อนยายนาวจะใช้ถ่านแบบนี้นะคะรองก้นกระถางให้เขาระบายน้ำ นี่นะคะ ถ้ารากฝอยเขาเยอะเราก็แต่งนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ค่ะยายนาวไม่ล้างนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถ้าเราอยากแต่งโขดแต่งอะไรแต่งได้นะคะแต่งรากแต่งได้นะคะทุกคน เราก็สังเกตดูว่า รากของเขามีรากฝอยเยอะไหม ถ้ามีเยอะเราก็ตัดออกนะคะเพื่อนๆเฉือนออกตัดออกเราอยากได้รากแบบไหน แนวไหนเราก็ตัดนะคะเพื่อนๆแต่รากเขาไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคนรากเขาไม่ค่อยเยอะ1 ปีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ยายนาวก็จะเอาไว้ทรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วก็จะตะวางเลยนะคะทุกคน ดินเก่าแล้วก็เอาวางไว้ไปตากแล้วไว้ผสม กับตัวนี้ของเราก็ได้นะคะทุกคนนี่ค่ะ เราก็จะได้ต้นชวนชมที่งามนะคะทุกคน ปลูกง่ายๆนะคะเทคนิคง่ายๆค่ะพี่น้องเพื่อนๆนะคะ FC ทุกๆคนการดูแลการปลูกต้นชวนชมนะคะดูว่าเขาสังเกตดูว่าเขาเป็นอย่างไร สังเกตง่ายๆว่านี่เขาเริ่มเหี่ยวเพราะว่ากระถางเขาเล็กมากๆนะคะเราก็จะเติมดิน นี่ค่ะลงไปอีกนะคะอีกหนึ่ง ชั้นนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะได้ ยายนาวไม่ได้ตัดรากฝอยๆทิ้งนะคะเพื่อนๆเพราะว่ารากฝอยของเขายังไม่เยอะ ยายนาวไม่ได้ตัดถ้าบ้านไหนที่ว่าชอบให้เป็นโขดแบบที่ว่าเนี่ยก็ตัดสามารถตัดทิ้งได้นะคะ มูลของเป็ดยายนาวจะให้เป็นก้อนๆให้เขาค่อยๆละลายนะคะเพื่อนๆให้เขาค่อยๆละลายนะคะยายนาวจะไม่ได้ ทำให้เขาละเอียดนะคะ เพื่อนๆ จะไม่ได้บี้ให้เขาละเอียดให้เขาอยู่เป็นแบบก้อนๆอย่างนี้นะคะ ค่อยๆให้เขาซึมนะคะ คล้ายๆปุ๋ยออสโมโคสนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็คือเป็นการเสร็จนะคะ กับการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้กับชวนชม อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมว่าถ้าปลูกกระถาง ดินเผาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมว่าต้องรองก้นกระถางด้วยโฟมนะคะ ให้มาดูนี่ค่ะ ดูประมาณนี้นะคะ ว่าเราอยากจะมาดูนี่ค่ะ รองประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ดินนะคะ เนี่ยรองให้เป็นลักษณะก้อนๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราค่อยปลูก ต้นชวนชมนะคะ เพื่อนๆนี่คือการปลูกที่เสร็จแล้วค่ะทุกคน แล้วก็รดน้ำได้เลย นี่ก็คือการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้กับต้นชวนชมที่ กระถางเขาเล็กมากๆค่ะเพื่อนๆนี่น่าจะเป็นกระถางแค่8 นิ้วนะคะนี่ จนจะทะลุแล้วค่ะเพื่อนๆง่ายๆกับการเปลี่ยนขอบคุณมากๆเปลี่ยนกระถางขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะในการวิธีการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้กับชวนชมดินที่เราปรุงขึ้นมาเองชวนชมของเราจะงามนะคะเพื่อนๆนี่เขาก็อยากงามขนาดแค่เนี้ยเขายังติดดอกดกดอกตรึมนะคะเพื่อนๆรอดูว่าเราเปลี่ยนดินให้เขาเปลี่ยนไซส์กระถางให้เขาแล้วเขาจะมีความงามเพิ่มขึ้นมาอีกแค่ไหนไว้ชมกันคลิปหน้า EP หน้ายายนาวจะพาเพื่อนๆมาชมอีกทำอีกต่อไปค่ะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ไว้คลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายขอบคุณค่ะ มีความสุขทุกคนค่ะ